เฮียเฮียขออีกคันนึงครับเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยครับ
เฮ้ยเอาเข้ามาเลย ลูกค้าถามมาเยอะมากเลย คันนี้ราคาไม่น่าจะเกิน สองแสน รถ พี วี รถครอบครัว อย่างนี้กระเด็นกระดอนแน่นอน สีสันสวย ปี ปี
สองพันสิบเอ็ดครับ
สองพันสิบเอ็ด เจ็ดที่นั่งนะครับ เข้ามาแล้วหนึ่งคัน ดิสเบรกสี่ล้อด้วยเว้ย ทรงดีคันนี้ ดีเซลใช่ไหมโอ้ภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัว กระจกไฟฟ้าได้มาสี่บาน ออโต้สี่บานเลย ออปชั่นจัดมาให้เต็มเลยนะ ดูคอนโซลดิ โคตรใหม่ แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งตัดลายไม้สีน้ำตาลด้วย เป็นแบบ two-tone จอ Android YouTube Facebook ได้หมดเลยนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้ มีโหมดสปอร์ตด้วย shift ลง shift lock จอแปะได้คันนี้เบาะหนังสีครีม ทรงดีนะครับ แถวนี้สวยๆเลยแถวสองก็สมบูรณ์ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ แถวสามพับได้นะ ภายนอกคันนี้สีสันพอได้อยู่ สีเทาดำ สีนี้หายากไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง ยางเพิ่งเปลี่ยนมาลูกค้าแจ้งมา ปียี่สิบสาม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว กันสาดสี่บานบันไดขึ้นลงซ้ายขวา มือเปิดโครเมียมดูมี rack หลังคาด้วย ดิสเบรกสี่ล้อนะ คันนี้ขอบอกเลย ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามปัดฝนหลัง เซ็นเซอร์หลัง และกล้องมองหลัง built-in มาเรียบร้อย ปลายท่อออกคู่ ส่วนที่บอดี้ด้านหน้านะครับ เนียนสุดน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวามีขยับคานเดิมๆดู เลเวลอยู่ครบหมดมอกงมอกอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งาน สิบหก วาล์วเครื่อง สองพัน ซีซี แบตเตอรี่ เอฟ บี ราคาสุดเล้า รีบหน่อยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน